สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนนักสืบหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการดูดวง สิบสอง ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่องเจ้าแม่แนนนักสืบหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเอง การทำนายของ สิบสอง ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของชาวราศีกุมค่ะ
สวัสดี
เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะนะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะนะการทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นแบบสไตล์ของนั่นเองนะคะให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะนะเอาล่ะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะ ของชาวราศีกุมประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะมาดูกันเลยจ้า มาดูซินะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ หกถ้วย Queen of Pentacles แปดเหรียญนะคะ สี่เหรียญนะคะ เอาล่ะนะคะแนนก็เห็นพลังงานของชาวราศีกุมเรียบร้อยแล้วนะคะชาวราศีกุมนะคะจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะได้วนเวียนกับเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะอาจจะเป็นคนรักเก่าวนเวียนกลับมานะหรือว่าบริษัทเก่าบริษัทเดิมติดต่อให้ไปทำงานนะหรือว่าอาจจะเจอเพื่อนเก่านะอ่าเพื่อนเก่าสมัยเรียนอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าสิ่งอะไรก็ตามที่เก่าๆเดิมๆเนี่ยจะวนเวียนมาให้คุณเนี่ยระลึกถึง หรือว่านึกถึง แล้วก็คิดถึงหรืออาจจะเจอก็ได้นะกับคนที่แบบ เกี่ยวกับเรื่องราวเดิมๆเก่าๆเข้ามานะคะแล้วก็ตัวคุณนะคะ จะมีความมั่นคงทางด้านการเงินในเดือนนี้นะเพราะว่างานเนี่ยนะเข้ามาเยอะ เข้ามาหลากหลายช่องทางทำให้นะคุณเนี่ยสามารถนะสร้างเงินได้แบบมากหรือว่ามีความมั่นคงทางด้านการเงินมีเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้นะแล้วก็ค่อนข้างมีความสุขมากในเรื่องของการเงินในเดือนนี้นะคะโอเคนะคะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ The Moon The High Priestess นะคะ ห้าไม้นะคะ Death นะคะนะอ่า คนไหนนะที่มีปัญหานะคะในเรื่องของความรักนะคะอ่าก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบ กดดันเครียดนะคะ บางคนเนี่ยมีคู่แล้วมีแฟนแล้วนะก็ อาจจะมีในเรื่องของมือที่สามเข้ามาทำให้ คู่ของคุณเนี่ยนะวุ่นวายหรือว่าทะเลาะกันได้นะคะอ่าให้ระวังนะเพราะจะเกิดปัญหาถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างได้นะคะอ่าให้คุณเนี่ยเคลียร์หรือว่าพยายามแก้ไข นะคะให้มีสติให้มากๆนะคะ เหมือนแบบค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมากนะเปราะบางเลยทีเดียวนะคะในความสัมพันธ์ของคุณนะคะแต่ถ้าหากว่าคนไหนนะไม่มีในเรื่องของมือที่สามนะก็ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกัน นะอ่า อาจจะเป็นในเรื่องของแบบความคิดไม่ตรงกันหรือว่า ในเรื่องของแบบการดูแลเอาใจใส่น้อยลงลดลงหรืออาจจะทำงานเยอะเกินไปไม่มีเวลา อะไรอย่างนี้ก็ให้ระวังนะมีโอกาสที่จะทะเลาะกันในเรื่องของจุกจิกหรือว่า แบบยืดยาวไปถึงแบบขั้นเลิกลาหย่าร้างได้ให้ระวังด้วยนะช่วงนี้เป็นช่วงที่เปราะบางนะคะมีโอกาสที่จะจบอะไรบางอย่างหรือว่าเริ่มต้นอะไรบางอย่างด้วยนะคะอ่า โอเคนะคะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ The Hermit The Chariot นะคะ สามเหรียญนะคะ Queen of Swords นะคะนะเพราะฉะนั้นนะคะคนไหนที่มีปัญหาหรือว่ามีเรื่องราวไม่สบายใจหรือเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันหรืออะไรก็ตามแต่นะให้ ใช้เหตุผลคุยกันหรือว่า แบบ มีสติก่อนแล้วค่อยมาคุยกันอย่าใช้อารมณ์ร้อนเข้ามาคุยกันไปตั้งสติก่อนนะอ่าไม่ใช่ว่าแบบ อารมณ์ร้อนทั้งคู่แล้วเข้ามาคุยกันเนี่ยรับรองว่าโอ้ย สุดติ่งแน่นอนนะคะให้แบบแต่ละคนเนี่ยไปปรับอารมณ์ก่อน ให้ใจเย็นทั้งคู่ก่อนแล้วค่อยเข้ามาคุยกันนะอย่าแข็งหรือว่า อย่าแบบคิดที่จะเอาชนะเพราะจะเกิดปัญหาเรื้อรังหรือว่า เกิดแบบเหตุการณ์ที่มันคาดไม่ถึงเกิดขึ้นได้ต้องให้ระวังด้วยนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งก็ได้นะ บางคนเนี่ยยังไม่ได้จบความสัมพันธ์กับคนเก่า นะก็ยื้อกันไปยื้อกันมานะถ้าสมมติว่าทนไม่ไหวนะคะก็คุยหรือว่าเคลียร์หรือว่าตัดสินใจให้เด็ดขาด เพื่อที่จะ ให้กันและกันเนี่ยไปเติบโตในสิ่งที่ต้องการอย่ายื้อกันเลยถ้าหากว่าอยู่แล้วไม่มีความสุข นะอ่าก็คือมีสองกรณี กรณีแรก คือความสัมพันธ์เก่าๆเลิกกันแล้วแต่เลิกไม่ขาดวนเวียนกันอยู่ แล้วก็มีการแบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีสุกๆดิบๆความสัมพันธ์นะแล้วก็กรณีที่สองก็คือว่า เป็นความสัมพันธ์ที่มีมือที่สามเข้ามาหรือว่าไม่มีก็ตามเป็นปัจจัย รอบตัวก็ได้ นะ อ่า แล้วก็เกิด อารมณ์ฉุนเฉียวทะเลาะกัน ก็มีโอกาสที่จะแตกหักได้ก็ให้ระวังเพราะฉะนั้น สถานการณ์ณตอนนี้ก็คือว่าต้องใจเย็น แล้วก็ใช้เหตุผลให้มาก นะแล้วคุณจะผ่านตรงจุดที่เปราะบางหรือว่าเซนซิทีฟนี้ไปได้ อย่าแข็งหรือว่าอย่าคิดที่จะเอาชนะ ถ้าคนไหนที่แบบแข็งเราก็ต้องอ่อน อะไรอย่างนี้นะคะไม่ใช่แบบว่าแข็งทั้งคู่รับรองว่า ไปกันไม่รอดแน่นอนหรือ ทะเลาะกันบ่อยแน่นอนนะคะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีกุมประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะนะ เอาล่ะ มาดูซิว่าทางด้านการงานนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการงานนะคะเป็นยังไง ทางด้านการงานนะคะ ทางด้านการงานถือว่างานก็ราบรื่นดีนะคะไม่มีปัญหานะคะยิ่งทำงานเยอะผลผลิตก็ได้เยอะ นะอ่ายิ่งขยันก็ยิ่งได้ในสิ่งที่ขยันนะคะถือว่าราบรื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรที่แบบ ต้องเครียดหรือว่ากดดันนะมีความสุขนะคะเป็นงานที่เรารักแล้วก็เป็นงานที่เราชอบด้วยนะคะก็เลยทำให้คุณเนี่ยทำแล้วมีความสุขนั่นเองนะคะ โอเคนะคะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไง ทางด้านการเงินนะคะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ทางด้านการเงินนะคะ อืมทางด้านการเงิน ทางด้านการเงินนะคะถือว่าลื่นไหลดีนะ มีความแบบมั่นคง แล้วก็ ขยันหาเงินเก่งด้วย รู้วิธีในการหาเงินนะทำให้การเงินคุณเนี่ยนะไม่ติดขัดแล้วก็ไม่สะดุดนะอ่ามีเงินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้ด้วยนะคะถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ โอเคถ้ามาดูซิว่าทางด้านความรักนะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะเดี๋ยวเดนจะดูคนโสดก่อนนะคะว่าเป็นยังไง คนโสดนะคะเป็นยังไง คนโสดนะคะ อืม ตอนนี้นะคะ มุ่งในเรื่องของงาน โฟกัสในเรื่องของงานนะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะ รู้สึกว่าเหนื่อยนะ อยากจะพักก่อนนะคะ ขอโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่านะ แล้วก็ แบบในเรื่องของสร้างเนื้อสร้างตัวให้มั่นคงอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเคนะคะ มาดูซิว่าคนมีคู่นะคะ เป็นยังไง คนมีคู่นะคะ อืม คนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณถึงแม้ว่า จะแบบมีทะเลาะกันหรือว่ามีปากเสียงกันนะคะ แต่ว่า เหมือน เวลาที่ปรับจูนเข้าหากันเนี่ยนะ คุณจะแบบ มีความรักที่มั่นคงมากๆ แล้วก็จะราบรื่นมากๆนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีประเด็นเนี่ย ถือว่า เสริมกันในเรื่องของการเงิน และก็ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของฐานะ ในเรื่องต่างๆในชีวิตเลยทีเดียว นะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข นะ คู่ไหนที่ราบรื่นเนี่ยแบบโอ้โหยอยู่กันยาวเลยทีเดียวนะ ส่วนคนที่มีประเด็น ก็พยายามแก้ไขในจุดที่บกพร่องหรือว่าเป็นปัญหา นะ พอคุณแก้ไขได้ คุณก็จะราบรื่นในคู่ของคุณแน่นอนนะคะ อ่า แล้วก็ ค่อนข้างมั่นคงเลยนะ ถ้าสมมติว่า แบบคู่ไหนที่แบบไม่มีประเด็นนะ ค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วก็หนักแน่น เสริมกันในเรื่องของงานแล้วก็เงินแล้วก็ฐานะด้วยนะ อยู่ด้วยแล้วรวยอ่ะ เออ อะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเคนะคะ มาดูซิว่าทางด้านสุขภาพเป็นยังไงนะจ๊ะ ทางด้านสุขภาพ ทางด้านสุขภาพให้ระวังในเรื่องของระบบหายใจ ทางเดินหายใจ แล้วก็ในเรื่องของหัวใจให้ระวังด้วยนะคะ อ่า ดูแลตัวเองดีๆนะ อ่า ระวังแพ้ฝุ่น แพ้เกสรอะไรอย่างนี้ก็ให้ระวังนะคะ หรือว่า แพ้อากาศอย่างนี้ก็ได้ ก็ต้องระวังด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะ มาดูซิว่า คำแนะนำนะคะ เป็นยังไง คำแนะนำนะคะ คำแนะนำนะคะ คนไหนที่มีประเด็นในเรื่องของมือที่สามนะ เออ ก็คือถ้าไม่ไหวให้ move on นะ แล้วก็ คนไหนนะที่มีแฟนแล้ว นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือว่าฝั่งเราก็ตาม อย่ายุ่ง อย่าเอาคนที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะยังไง มันก็จะเป็นประเด็นหรือเป็นปัญหาแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดที่ตัวเรา ถ้าเราหยุดตัวเราได้ รับรองว่าความรักคนที่มีประเด็น จะจบสวยแล้วก็มีความสุข นะถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะเลิกกับคนนี้คุณต้องเลิกให้ขาดคุณอย่าจับปลาสองมือ นะพยายามเลือก คนใดคนหนึ่ง หรือว่าถ้าคุณมีแฟนแล้วคุณเลิกกับแฟนคุณไปก่อน แล้วค่อยไปมีความสัมพันธ์ใหม่อย่าแบบคบซ้อน เพราะจะทำให้เจ็บทั้งคู่หรือเจ็บทั้งหมด มันก็ไม่มีความสุข นะอันนี้สำหรับคนที่มีประเด็นนะ อ่าคนที่ไม่มีประเด็นก็โอเคไปแต่คนที่มีประเด็นหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันแบบคาราคาซังซับซ้อนซ่อนเงื่อน อ่าให้ระวังด้วยให้แก้ไขตรงนี้แล้วคุณจะมีความสุขมากๆโอเค จบแล้วนะสำหรับการทำนายของชาวราศีกุมนะคะประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ